สวัสดีครับเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดพี่น้อง หมูกระทะ หมูกระทะพี่น้องดูผักพี่น้องเลย
มีเมียงมีเมียง
โอ้มือบนนิ่งว่ะ ไส้กรอกพี่น้อง เดี๋ยวเทศทำข้าวผัดพี่น้อง ข้าว
เดี๋ยวมีหอยกำลังตามมา หอเมี่ยง
ช่วยอันนี้หม้อน้ำซุปเด้อพี่น้อง โอ้เมนูเด็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เกลือแล้วนะ นี่จะทำข้าวผัดพี่น้อง โอเคเดี๋ยวดูข้าวผัดพี่น้องอีกทีนึง
นี้คือ
ดูสาวๆกำลังเดินมาแล้วนะ
สาวอีกแล้วสาวทั้งปี ไม่แก่สักที
หรืออยากจะแก่ยายเดินมาเมื่อกี้ลืมไป
ว่างั้นหน่อย
ยายกำลังเดินขึ้นมา เนี่ยพี่น้อง ทำข้าวผัดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไก่ใส่หมูลงไปพี่น้อง เกลือเทศ เอ้ย ต้นหอมบ่ต้องใส่แล้วสิ ไอเบ็ดบ่กินแท้ๆเลย
เดี๋ยวอัน ตักให้เบ็ดก่อน
เอารอพี่น้องรอแป๊บนึงโอ้โห
เฮ้ย มานี่สิเก็บให้
ไหนปู
อะไรล่ะ
ไหนไข่มึง
นั่นแหละนั่นแหละไข่คอยแล้วนั่น
อันนี้ไข่มึงเหรอ
เออลูกสีชมพูอ่ะแม่ลูก
ไข่กูลูกดำๆ
เออใช่
ย่างแล้วพี่น้องสุกแล้วพี่น้อง เปิดฝาหม้อให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
กำลังสิเดือด
น้ำจิ้ม ใช่ป่ะ
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ไม่เอาฝาสีส้มฝาสีเขียวไม่มีหรอก
นี่
ไม่มี
โอ้ยซีไม่ฟังสีเหลือง
ไม่มี
มันจะมีฝาสีเขียวฝาสีส้ม
มีฝาสีส้มกับสีเหลืองเขาบอกมีสองสีเองพี่
เหรอ
ส้มจะเผ็ดมั้ง
เออ
ที่แรก
ข้าวผัดพี่น้องข้าวผัด
กำลังจะบอก ว่าพี่สินเป็นบ้าเหรอ เที่ยวน้ำที่มากินกับเนื้อย่าง
ใส่ข้าวลงไปแล้วพี่น้อง
ใช้เงินไม่เป็นเลยว่ะเต่า ซื้อโอชิมาทำไมขวด
แล้วเต็มหม้อแล้วจะคนยังไงวะเนี่ย
ไปหาสีเขียวในเซเว่นก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เออ
พอแล้ว
มีแต่สองสีที่อยู่ตลาดวัดกระจาดผมมีอยู่สองสีนี่เลย สีเขียวมีแต่ซอสอะพี่เอา
พี่น้องปล่อยคนไปก่อนนะพี่น้องเนาะ
ของจูนกินเนื้อย่าง
เอาน้ำจิ้มหวานๆเข้าไปยัง
บ่แล้วอีพอเจ้าได้หอยบ่ได้หอยข่อยสีกล้าเอามาสิ
ใส่
ข่อยเห็นเจ้าไปงุ้มหอยอยู่ตั้งเป็นชั่วโมงล่ะ
มะเขือเทศลงไปพี่น้อง นี่อะไรนะคน
ไปตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้
อหย่าง
ขอไอ้ตัวคนอีกสักอันดิ
โอ้สัตว์ที่โอตะหลิว
มันยากว่ะ
คนคนคนแรก
สีสันเริ่มมา
คืนก็ล้างสองอันมันไปไหนวะ คืนล้างสองอันมันไปไหนอะ อีกอันหนึ่งอยู่ เออเมื่อคืนก็ล้างสองอันนะไม่รู้ไปไหนเอานี่ได้พี่เพชรอันนี้ตักข้าวต้ม ล้างสองอันอยู่เมื่อคืนไม่รู้ไปไหน เอองงว่ะ อ๋อ
เนี่ยพี่น้องเสียแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ยังไม่ทันชิมหรอก
ผมว่าที่สิ
โอเค
อ่ะโอเคพี่น้อง มาอยู่มากินน้ำกันบาทนี่ นี่เมนูอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้อง หอยหอย
หอยหมอ หอยอบหมอครับผม
หอยอบหม้อ
หอยอบหมอครับ
หรือว่าหม้ออบหอย
หรือว่าหมออบหอย เบิ่งพี่น้องเอ้ยโตหอยไหมอ๊อด เบิ่งโหลดซ้ำฝ่ามือหอย
สามตัวเกือบโลแล้วน้อง มันใหญ่แต่เปลือกหรอกพี่น้องเอ้ย
เปิดเลย เต็มหมอพอดีเลย ขาดเลย
คือสิหลายนั่นกินนะอยากกินเบิดกว่าบัด
เต็มหมอเลย
หมูจุ่มเฮากินไปเรื่อยๆพี่น้อง หม้อก็พอดีพอดี
หมอก็เป็นตาหัก คนกินก็เป็นตาหักยังวะ จะแม่นข่าวกันอำลำด้วยพี่น้อง
แซ่บ กินงั้นก็แซ่บ
เบสมันมีเกมใหม่ของคุกกี้รันอะ
ลูกสาวหลาก็นอนผู้นแหละอยู่แจ้ผู้นแหละ
ได้เล่นไหม
สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หอยตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
นี่ อุ้ย
หอยใหญ่พี่น้องหอยใหญ่
หอยนิวซีแลนด์ด้วยเนี่ย
มันที่ออกสีสมๆเนาะหอยนิวซีแลนด์นะ
เออหอยนิวซีแลนด์
อร่อยเอ็ด
มันจะเป็นยังสีเหรอแต่มันโตมันสีสมๆเนาะเหมือนไหมตัวออกสมๆมาเลยหอย ที่ว่ายี่มันขายอยู่ในห้างนะเดี๋ยวไปเบิ่งหอยนิวซีแลนด์
ตอน ตอนนั้นข่อยไปกินอยู่อันน่ะตัวตึกใบหยกกู ตัวใหญ่เต็มปากเต็ม
พอแล้วพอแล้ว
เออ นะใส่ชีส กด
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ